ฟ้องนะนี่นี่มาทำรูปรูปตึงๆ ขา
ใช่ไหมแม่ขนมปังอ่ะชอบไหม ไม่เอา
เว้ยโป๊ะ
แต่ไอเนี่ยขนมเปียกปูนน่ะน่าจะชอบกินนะขนมเปียกปูนอ๋อ
เอานี่มา
ตัวเองไม่ได้เอาไอ้
เอา support หลังมา
อยู่บนรถใช่ไหม
อืมแป๊บนึง
ได้อาบน้ำแล้วได้อาบน้ำแล้ว
อยากไป อืม
ได้อาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวแม่ออกเดี๋ยวผมมา
ไอ้นั่นล่ะ
ไปเอา support หลังมาก่อน เท่าแล้ว
มามา
เท่าแล้ว
เพราะเดี๋ยวถ้าปวดหลังขึ้นมาเสร็จเลยทำงานไม่ได้แม่งเอาออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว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 เอาขาหน่อย
ใช่ เออ
ปึ๊บ
ต้องใส่ support หลังพวกเราเท่ากันแล้ว นี่ปีนี้เท่าไหร่นะจะชัย
อืม
ปีนี้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกน้องเอ๋ย
ห้าสิบหก
ส่งรูปไป
น้องเอ๋ยเท่าไหร่
เอ๋ยห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดแล้วด้วย
ย่าเขาส่งรูปมาให้ดูหลานเหลนเขา
โอ้โห
เอ๋ได้อาบน้ำชื่นใจ
ไอชอบกินขนมหวานขนมกะทิอย่างเงี้ยเหรอพี่ต้อม
ร้อยละ
ตัวเองเอาขาแม่ขึ้นหน่อยเดี๋ยวไอ้นี่
อาบน้ำเรียบร้อยละ อืม
ขึ้นยัง
สดชื่นไหมสดชื่น
นี่แล้ว
สดชื่นเลยสระผมเนี่ย
แล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวกินกาแฟไม่ได้
อือ เออ
แต่ช่วงนี้เดี๋ยวต้องหยุดกาแฟก่อน
สดชื่นแล้ว
เออทำไมท้องอืดนะ
กินแล้วตดบ่อย
โอ้
ทำไม่ได้
สดชื่น
กินข้าวเยอะไปหน่อยอ่ะ
ระบบย่อยไม่ดีแล้วแก่แล้ว
ใช่ใช่อายุมากๆแล้ว
เออระบบย่อยมันไม่ดีแล้ว
ระบบย่อยอาหารนะจะใช้ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย
อายุมากเข้ามากเข้ามันก็อย่างนี้
เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นใช่ไหม สภาพร่างกายอวัยวะมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา ได้สดชื่นแล้วเนี่ยโอ้ตายอืม
แก่ๆ กันแล้ว
อายุมาก
ก็พ่อ
ตาแป้งตาแป้ง
อ่ะพอแล้วลูก
ส่ง
เอา
ส่งยิ้มหน่อย
อาทิตย์หน้าว่าจะไปทำไฟให้พี่ตุ้มก็สงสัยไม่ได้ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้นี่ไง
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
ไอ้ย่นเขาอยากให้ไป